มีระเบิดมาแล้ว อยู่สงครามโลกหรือเปล่า เรากำลังอยู่สงครามโลกครั้งที่สองเปล่า มีเสียงระเบิดแล้ว แม่เขามาระเบิดแล้ว นั่งหลบเร็ว เดินนั่งหลบเร็ว เสียงระเบิดมาแล้ว โอ้ย
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ทุกท่านรอดชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะ Congratulations นะคะ สามารถขยับมาทางด้านนี้ได้เลยนะคะ
กันได้ไหม ใช่ ถ้าเปิดงบมานี่กันได้ไหม